Get the ball, get the ball, feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ เจอกันกับครูน้อยเหมือนเดิมในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ช่วงนี้เราใกล้จะสอบกลางภาคกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ 2 ถึงวันที่ 9 คุณครูจะทำคลิปเพื่อเป็นการทบทวนในเรื่องที่เรากำลังจะสอบกันนะคะ ในการสอบกลางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ เด็กๆจะต้องสอบด้วยกัน 2 บทนะคะ คือบทที่ 1 นะคะ เรื่องของจำนวนนับ 1-10 และ 0 ค่ะ และก็จะเป็นบทที่ 2 ในเรื่องของการบวกจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 9 ค่ะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอของวันนี้นะคะ คุณครูจะเริ่มทบทวนจากหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ในเรื่องของการจับคู่เพื่อเปรียบเทียบจำนวนนับ และก็ในเรื่องของการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 1-10 และ 0 กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของการจับคู่ 1 ต่อ 1 นะคะ ในการจับคู่ 1 ต่อ 1 เนี่ย เราจับคู่เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะบอกว่าจำนวนสิ่งที่เราจับคู่กันอยู่นั้นมีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ นอกจากนั้นเราก็อาจจะบอกได้ว่าจำนวนใดมากกว่าจำนวนใดน้อยกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างกับคุณครูนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ เป็นแมลงเต่าทองนะคะ ซึ่งจะมาจับคู่กับมดแดงนั่นเองนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการโยงเส้นจับคู่ค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้เลย เพื่อที่เราจะได้ดูว่าในการโยงเส้นของเรานะคะ เราสามารถโยงเส้นจับคู่สิ่งของต่างๆได้พอดีหรือเปล่านะคะ อย่างในตัวอย่างที่คุณครูให้ดูนี้ แมลงเต่าทองค่ะ จับคู่โยงเส้นได้พอดีกับมดแดงเลย แสดงว่าจำนวนของแมลงเต่าทอง มีเท่ากับจำนวนของมดแดงนั่นเองค่ะ นี่คือการจับคู่นะคะ และก็สามารถนำเอามาเปรียบเทียบจำนวนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะอีกหนึ่งตัวอย่าง ครูใช้แมลงเต่าทองเหมือนเดิมค่ะ กับมดแดงนะคะ ทีนี้คุณครูโยงเส้นจับคู่ เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูมีเส้นเหลืออยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งไม่มีมดแดงให้จับคู่นะคะ แสดงว่าจำนวนของแมลงเต่าทองไม่เท่ากับจำนวนของมดแดงนั่นเองนะคะ นี่คือการจับคู่แล้วบอกได้ว่าจำนวนของ สิ่งของที่เรานำมาจับคู่มีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ถัดมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คุณครูใช้นกฮูกกับนกแก้วนะคะ คุณครูทำการโยงเส้นจับคู่เหมือนเดิมค่ะ ปรากฏว่ามี นกแก้วเหลืออยู่ตัวหนึ่งซึ่งจับคู่แล้วไม่มีคู่นะคะ อันนี้เรารู้แล้วว่าเมื่อไม่มีคู่แสดงว่ามันไม่เท่ากัน คราวนี้เรามาดูต่อดีกว่าค่ะ เมื่อมันไม่เท่ากัน เรามาดูว่า ภาพที่เหลืออยู่คือนกแก้ว แสดงว่านกแก้วจะต้องมีมากกว่านกฮูก เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่านกแก้วมีมากกว่านกฮูก หรือนะคะ จะบอกว่านกฮูกน้อยกว่านกแก้วก็ได้ค่ะ นี่คือการจับคู่เพื่อเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ค่ะ คุณครูจะ ยกตัวอย่างการเขียนจำนวนนับเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ คุณครูจะเขียนจำนวนจากภาพที่เด็กๆจะได้ดูต่อไปนี้นะคะ จำนวนแรกของเราคือ 0 ค่ะ 0 คือตัวเลขที่เขียนแสดงจำนวนสิ่งที่ไม่มีนะคะ เด็กๆสังเกตให้ดี 0 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เป็นตัวเลขไทย แล้วก็ 0 ที่เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ถัดมาคือ 1 ค่ะลูก 1 อาราบิก 1 ไทย 1 ตัวหนังสือ ต่อมาคือ 2 นะคะ 2 อาราบิก 2 ไทย 2 ตัวหนังสือ 3 อาราบิก 3 ไทย แล้วก็ 3 ตัวหนังสือ ถัดมาเลยนะคะ คุณครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปคือจำนวนนับ 4 นะลูก 4 ฮินดูอาราบิก 4 ไทย แล้วก็ 4 ตัวหนังสือ ถัดมาเป็น 5 ฮินดูอาราบิก 5 ไทย 5 ตัวหนังสือ จากนั้นก็จะเป็น 6 ค่ะ 6 ฮินดูอาราบิก ไทย 6 ตัวหนังสือ ถัดจาก 6 ก็เป็นจำนวนนับ 7 นะคะ 7 ฮินดูอาราบิก 7 ไทย แล้วก็ 7 ตัวหนังสือค่ะ ถัดมานะคะลูกก็จะเป็นจำนวนนับ 8 นั่นเอง 8 ฮินดูอาราบิก 8 ไทย แล้วก็ 8 ตัวหนังสือนะคะ ถัดมาคือจำนวนนับ 9 ค่ะ 9 ฮินดูอาราบิก 9 ตัวเลขไทย แล้วก็ 9 ตัวหนังสือ จำนวนนับสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะคือ 10 นั่นเองนะคะ 10 ฮินดูอาราบิก 10 ไทย แล้วก็ 10 ตัวหนังสือ จำนวนนับ 10 นะคะจะแตกต่างจากเขาเลยเพราะว่า 10 เนี่ยจะเป็นจำนวนนับที่มี 2 หลักนะคะลูก มี 0 อยู่ในหลักหน่วยแล้วก็มี 1 อยู่ในหลัก 10 นะคะ อันนี้คุณครูเปิดให้เด็กๆดูไวไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเด็กๆสามารถที่จะเปิดไปดูทบทวนได้ เปิดอ่านในหนังสือก็ได้นะคะ ฝึกเขียนเป็นตัวหนังสือให้ได้ แล้วก็จำให้แม่นว่าลักษณะของตัวเลขไทย และก็ตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนได้ทุกอย่างแล้วเด็กๆก็สามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการสอบได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ คุณครูก็จะมีคำถามเพื่อเป็นการทบทวน 10 ข้อนะคะ ให้กับเด็กๆ เด็กๆมาช่วยกันตอบคำถามกับคุณครูนะคะ คำถามในข้อที่ 1 ค่ะ ถามไม่ยากเลยว่าข้อใดคือเลขศูนย์ไทย คุณครูมีตัวเลือกให้ด้วยนะคะ กอไก่ขอไข่หรือคอควายค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมว่าข้อใดคือเลขศูนย์ไทย ถูกต้องค่ะ คือขอไข่เนาะ ขอไข่ศูนย์ไทย ศูนย์ไทยจะมีลักษณะที่กลม กลมเหมือนล้อยางเลยนะคะ ถัดมาที่ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 เป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ โดยเขาถามว่าข้อใดเปรียบเทียบจำนวนได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เด็กๆดูนะคะ มีภาพของเด็กผู้หญิงค่ะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะทำเหมือนที่คุณครูสอน คือโยงเส้นจับคู่ เราก็จะโยงเส้นตรงนี้ เส้นที่ 1 ได้คู่ที่ 1 ตรงนี้ได้คู่ที่ 2 ตรงนี้ได้คู่ที่ 3 ตรงนี้โยงมาไม่มีคู่นะคะ แสดงว่า นะคะจำนวนของเด็กกับแมวไม่เท่ากัน ใช่ไหมลูก เด็กกับแมวไม่เท่ากัน เด็กมากกว่าแมว หรือแมวน้อยกว่าเด็กนั่นเองคราวนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะตอบข้อไหนดี ตัวเลือกกอไก่บอกว่าแมวมากกว่าเด็ก แมวมากกว่าจริงไหมลูก เด็กๆดูในภาพสิ ไม่จริง แสดงว่าข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ มาดูที่ขอไข่ แมวน้อยกว่าเด็ก อันนี้จริงไหมคะ โอ้จริงค่ะ แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนั่นเอง ส่วนคอควาย เด็กน้อยกว่าแมว เด็กน้อยกว่าแมวไม่ได้เนาะ เด็กเหลืออยู่แสดงว่าเด็กมากกว่าแมวนะคะ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบจำนวนในข้อนี้นะคะ ข้อที่เปรียบเทียบได้ถูกต้องก็คือแมวน้อยกว่าเด็กค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 3 ค่ะ ข้อใดเป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดค่ะ อันนี้คุณครูอยากให้เด็กๆสังเกตเองนะคะ กอไก่ ขอไข่ และก็คอควาย เด็กๆลองสังเกตนะ กอไก่ ดูตามที่คุณครูชี้ด้วยก็ได้จ้ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ชี้ครบแล้ว ทีนี้เด็กๆเรามาสรุปกันเลยค่ะ ว่าข้อไหนเป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดเอ่ย กอไก่ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ 8 ไทย 8 ฮินดูอาราบิก และ 8 เป็นตัวหนังสือ สะกดว่าปอแอดอ8 เป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดเลย นะคะถัดไปเราจะไปดูต่อที่ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 เขาบอกว่าเขียนจำนวนดอกไม้เป็นตัวหนังสือค่ะ เด็กๆจะต้องนับให้ได้ก่อนนะคะว่าจำนวนของดอกไม้มีเท่าไหร่ จากนั้นก็มาดูที่ตัวเลือกตอบกันเลย กอไก่อ่านว่า 8 ขอไข่อ่านว่า 7 คอควายอ่านว่า 6 นะคะเด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ที่ข้ออะไรเอ่ย ใช่ค่ะ อยู่ที่ข้อคอควายเนาะ เพราะว่าดอกไม้มีทั้งหมด 6 ดอก เราเขียนตามในข้อคอควาย คือสะกดว่าหออกก6นะคะ ถัดมาที่ข้อ 5 เลยลูก จำนวนที่น้อยกว่า 9 อยู่ 1 คือจำนวนอะไรเอ่ย นะคะกอไก่บอกว่า 8 ขอไข่คือ 7 คอควายคือ 6 ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะคิดอย่างไรดีเราถึงจะได้คำตอบในข้อนี้นะคะ ข้อนี้คุณครูแนะนำอยู่ 2 วิธีนะลูก คือใช้วิธีการนับถอยหลังไป 1 ครั้ง น้อยกว่า 9 เราก็นับถอยหลัง จาก 9 นับถอยหลังไป 1 ครั้ง คือจำนวน 8 นะคะ หรืออีก 1 วิธีคือใช้วิธีการลบอะค่ะ เอา 9 ไปลบ 1 ค่ะ 9 ลบ 1 ก็เหลือเป็น 8 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้คำตอบคือกอไก่ 8 เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 9 อยู่ 1 นะคะ ต่อมาคือข้อ 6 ลูก เขาถามว่าจำนวนใดมากที่สุดค่ะ เรามาดูตัวเลือกกัน ตัวเลือกคือกอไก่คือ 8 ค่ะ ขอไข่คือ 9 คอควายคือ 6 ทีนี้เด็กๆมาดูว่าจำนวนไหนเอ่ยที่มีค่ามากที่สุด จำนวนไหนคะ ถูกต้องค่ะ คือ 9 นะคะ ทั้ง 3 ตัวเลือกเนี่ย 9 เป็น จำนวนที่มีค่ามากที่สุดเลย 9 มากกว่า 8 และ 9 ก็มากกว่า 6 เช่นเดียวกัน ต่อกันที่ข้อ 7 ค่ะ จำนวนที่อยู่ระหว่าง 4 กับ 6 คือจำนวนอะไรเอ่ยนะคะมาดูตัวเลข กอไก่คือ 10 ขอไข่คือ 9 คอควายคือ 5 นะคะ อยู่ระหว่างก็คืออยู่ตรงกลางนั่นเอง ระหว่าง 4 กับ 6 ค่ะ มีแค่ 1 ตัวเลขเท่านั้นคือ ถูกต้องค่ะ คือเลข 5 ค่ะ ใช่ไหมคะ เวลาเรานับเลข 1 2 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นระหว่าง 4 กับ 6 ก็คือเลข 5 นะคะ ถัดมาที่ข้อ 8 ค่ะจำนวนที่อยู่ระหว่าง 8 กับ 6 คือจำนวนอะไรเอ่ยนะคะ คราวนี้คุณครูขึ้นต้นด้วยเลขมากมาก่อนนะคะ แต่เราก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันในการหาคำตอบได้นะคะ ระหว่าง 8 กับ 6 คือจำนวนอะไร คราวนี้จะพาเด็กๆนับถอยหลังบ้างดีกว่าเนาะ เอาเริ่มจาก 10 ดีกว่าเนาะจาก 10 ถอยหลังมาอีก 1 เป็น 9 เป็น 8 เป็น 7 6 5 4 3 2 1 0 เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูตัวเลือกตอบกันดีกว่า เด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆตอบว่า 7 นั่นเองนะคะ อยู่ระหว่าง 8 กับ 6 คือเลข 7 ค่ะ 8 7 6 นะคะ นับง่ายๆ มาดูต่อกันที่ข้อ 9 ค่ะจำนวนในข้อใดมากกว่า เด็กๆต้องนับภาพก่อนค่ะ นับให้ได้ว่าภาพนี้มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยมาดูตัวเลือกตอบว่าจำนวนไหนที่มีค่ามากกว่าจำนวนในรูปภาพนะคะ ตอบข้ออะไรดีเอ่ยลูก ตอบข้อ คอควายนั่นเองคือ 8 ใช่ไหมคะ เพราะว่าจำนวนในภาพนี่คือ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ ในภาพคือ 7 เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่า 7 ก็คือ 8 นั่นเอง 8 มากกว่า 7 นะคะ ส่วนในข้อขอไข่ 7 ไม่มากกว่า 7 แต่ 7 มีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ ส่วนข้อกอไก่ 6 6 ไม่ได้มากกว่าเนาะ แต่ 6 น้อยกว่า 7 นั่นเอง มาดูกันต่อที่ข้อสุดท้ายนะคะจำนวนใดน้อยกว่าเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆต้องเริ่มจากการนับนะคะจำนวนในภาพว่าเด็กๆเหล่านี้มีทั้งหมดกี่คน แล้วก็มาดูที่ตัวเลือกตอบเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆได้จำนวนหรือยังคะว่าภาพนี้มีเด็กๆกี่คน ใช่แล้วเราได้ 7 คน เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาดูว่าข้อไหนน้อยกว่า 7 นะกอไก่คือ 10 10 น้อยกว่า 7 ไหมลูก ไม่ใช่ 10 มากกว่า 7 ขอไข่คือ 6 6 น้อยกว่า 7 ไหมคะ ถูกต้องค่ะ 6 น้อยกว่า 7 คอควายคือ 7 7 น้อยกว่า 7 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ 7 เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปตอบคือขอไข่นั่นเองนะคะ ทั้ง 10 ข้อที่คุณครูนำมาให้เด็กๆนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูไม่ฝากการบ้านนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 9 นะคะ ที่เป็นการทบทวนคุณครูจะไม่ฝากการบ้านนะคะ แต่ว่าคุณครูจะเน้นย้ำให้เด็กๆอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ เด็กๆสามารถอ่านได้ทุกวิชาที่เด็กๆเรียนกันเลยนะคะ โอเค วันนี้คุณครูจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ